ភ្នែកពិភពលោកកំពុងយកចិត្តទុកដាក់តើអ្នកណាម្ចាស់ការឈប់បាញ់ពិតប្រាកដអ្នកណាទប់ស្កាត់កុំឲ្យមានកិច្ចព្រមព្រៀងឈប់បាញ់សូមឲ្យពិភពលោកពិចារណាលើចំណុចនេះបើភាគីថៃទាត់ចោលនៅកិច្ចព្រមព្រៀងឈប់បាញ់មានន័យថាអ្វីដែលខ្លួនកំពុងនិយាយថាឲ្យកម្ពុជាគោរពអនុវត្ត
เพจ Army Military Force ค่ะรายงานความเคลื่อนไหวของทหารกัมพูชา หลังพบว่ามีการเผยแพร่คลิปวิดีโอจำนวนมากบนโลกออนไลน์ อ้างถึงการเคลื่อนย้ายกำลังพลและยุทโธปกรณ์หนัก มุ่งหน้าสู่พื้นที่แนวชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ โดยรายงานนะคะมีการระบุลำดับเหตุการณ์ว่า เมื่อเวลา 23 นาฬิกาที่ผ่านมา ทหารกัมพูชาได้โพสต์คลิปวิดีโอขณะทำการเคลื่อนย้าย ขบวนรถบรรทุกกำลังพล พร้อมด้วยรถยิงจรวดหลายลำกล้องแบบ BM21 เดินทางไปยังพื้นที่ชายแดน ซึ่งสร้างความตื่นตัวในโลกออนไลน์ทันทีค่ะ สถานการณ์ก็ยังคงมีความเคลื่อนไหวต่อเนื่องจนถึงช่วงเช้าวันนี้ค่ะ โดยชาวเน็ตกัมพูชาได้มีการโพสต์คลิปอ้างว่า เป็นการเคลื่อนย้ายปืนใหญ่อัตราจรล้อยางแบบ SH1 ขนาด 155 มิลลิเมตรเข้าสู่พื้นที่แนวหน้าชายแดนค่ะทำให้หลายฝ่ายนะคะอยู่ระหว่างการจับตาสถานการณ์ความตึงเครียดบริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชาอย่างใกล้ชิดค่ะ
คราวนี้มาดูในส่วนความเคลื่อนไหวของกองทัพไทยบ้างนะครับ วันนี้สรุปว่าทางกองทัพไทยจะมีพิธีรับมอบอาวุธยุทโธปกรณ์